โอ้ยลูกสาวนี่นะมันแท้วะ ยังสี่แม่ เพื่อเนื้อย่างเนี่ยเนี่ย <laughs> เอาให้แล้วได้กล่องนี่ผู้เดียวเนี่ย ฮะ
เนื้อย่าง
หนู เอาให้แล้วนะ จังม่วงแล้วเนี่ย ฮะ จังม่วงแล้ว เอาลูก อ่ะพอละพอละ อ่ะ เออฟอนเดินมา อ่ะฟอนนี่ฟอนนี่ นี่นี่แม่นี่แม่เออนี่นะนั่นละเอาขึ้นไปนั่นละ เออตี ขีดเป็นบ่ ลูกชาวนาถึงเฮ็ดเป็น
เอาขึ้นข้างๆสิ
เออฮึบเออสั่นก่อน <laughs> ไม่มันได้ล้นใส่หัวเด้อ เออ ตี อีกหาเทีย เออแห้งดีเว้ยโอ้ เออ เปิดหมวกได้ไหมโมเห็นหน้า <laughs> ก้มใส่อย่างเดียวเลยวะ อ่าเอาละ เอาฟอนไหมฟอนมาเบาพี่ก็ได้ต้องฟอนทางนั้นมันหนัก